สวัสดีครับ Kampanat Ton ครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ Ton and Toys และใน อี พี นี้ผมจะมารีวิว Action Figure Scorched Xenomorph จากหนัง Alien Romulus ครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Kampanat Ton ครับผมขอฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูรีวิว Action Figure Scorched Xenomorph ตัวนี้กัน เรามาดูที่แพ็กเกจกันก่อนเลยนะครับสำหรับงาน Action Figure Alien ตัวนี้นะครับเป็นงานของค่าย NECA ครับผมด้านหน้าเราก็จะเห็น Action Figure ที่อยู่ด้านในนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมีเป็นโลโก้ของหนังนะครับ Alien Romulus นะครับ Alien ภาค Romulus นะครับแล้วก็เป็นชื่อของ Action Figure ตัวนี้ Scorched Xenomorph นะครับผม ด้านบนก็เป็นโลโก้ของหนังนะครับ Alien Romulus นะครับ Scorched Xenomorph มีโลโก้ของ NECA ครับผมแล้วก็คำเตือนสำหรับอายุ สิบเจ็ด ขึ้นไปนะครับ ด้านใต้กล่องก็เป็นโลโก้ของ NECA มีบาร์โค้ดนะครับผม แล้วก็มีโลโก้ของจาก Studio twentieth Century Studio นะครับ แล้วก็เป็นชื่อผู้ผลิตนะครับ ผู้ที่ปั้นผู้ที่ลงสี ผู้ที่แบบทำเกี่ยวกับเบื้องหลังของ Action Figure ตัวนี้นะครับ ก็จะมีรายชื่อให้ได้ทราบกันอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผม ด้านข้างครับก็จะเป็นรูปของ Action Figure Xenomorph ตัวนี้นะครับ ด้านหลังครับผมก็เป็นรูปใน posture ท่าทางต่างๆของ Action Figure Xenomorph ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลแบบเรื่องย่อคร่าวๆครับเป็นแบบคำเปรยของหนังภาค Alien Romulus นะครับ แล้วก็จะมีบอกว่าในกล่องนี้นะครับก็จะมีอะไรใส่มาให้ด้วยนะครับว่ามี stand มีตัว Face Hugger นะครับมีตัว Chest Burster นะครับผมแล้วก็มีมือสำหรับให้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ส่วนหัวที่จะเปลี่ยนได้ครับผม แล้วก็มีโลโก้ของ NECA นะครับ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นรูปอีกรูปหนึ่งของ Action Figure Alien ตัวนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะครับ แกะออกมาจากกล่องแล้วนะครับ ด้านในก็จะเป็นแพ็คพลาสติกแบบนี้นะครับผมเป็นถาดพลาสติกที่แพ็ค Action Figure กับ prop อื่นๆนะครับ Accessory อื่นๆ ของตัวนี้มาแบบนี้นะครับผมก็จะมี สอง ถาดแบบนี้ครับ ก็จะเป็นถาดที่มีตัว Action Figure มี Face Hugger นะครับ แล้วก็ที่มีมือเปลี่ยนต่างๆนะครับ มีตัว Chest Burster นะครับ แล้วก็มีตรงส่วนหัวที่ไว้เปลี่ยนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัว Action Figure ใกล้ๆกันครับ แกะออกมาจากถาดพลาสติกแล้วนะครับ ผมก็ให้ดูกันรวมๆแบบนี้ก่อนนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหน้าครับ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะครับ ด้านหลังครับ ทางด้านบนนะครับ แล้วก็ที่ด้านใต้ครับ เรามาดู detail รายละเอียดกันใกล้ๆนะครับผมนี่ก็เป็นหน้าตาของ Action Figure Scorched Xenomorph ตัวนี้นะครับผม จะมีตรงส่วนหัวตรงนี้นะครับ จะเป็นแบบเป็นรอยแตกอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าจะมีชิ้นส่วน part เสริมที่จะเป็นแบบเป็นเรียบๆนะครับ ไม่มีรอยแตกมาให้เปลี่ยนได้ตรงเฉพาะส่วนบริเวณนี้นะครับ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับผม ที่ตัวนะครับผมก็มีแบบ คือ detail รายละเอียดแบบ รายละเอียดเยอะมากๆเลยนะครับ ก็คือเหมือนกับเอเลี่ยนที่เราเห็นในหนังนะครับผม ในหนังบางทีอาจจะดูไม่ค่อยชัดนะ แต่ว่าที่ตัว Action Figure เนี่ยทำให้เราได้เห็นแบบรายละเอียดของเอเลี่ยนตัวนี้แบบชัดๆเลยนะครับ ว่ารูปร่างหน้าตาจริงๆเนี่ย detail ที่ตัวต่างๆเป็นไงบ้างนะครับ ตามแขนขาแบบนี้นะครับผมเนี่ยลายกล้ามเนื้อนะครับ การปั้นมาคือ detail รายละเอียดดีมากๆเลยครับ ละเอียดมากๆเลยครับ ผมเหมือนกับในหนังมากๆเลยครับ การลงสีนะครับ นี่ลักษณะ ตามจุดต่างๆนะครับ ที่ส่วนเท้านะครับผม ส่วนเล็บ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ ตรงส่วนหางนะครับ ผมก็เป็นแบบนี้นะครับ บางทีดูในหนังเราก็จะมีบางจุดที่เราไม่เห็นด้วยเนาะแต่ถ้ามาดูกับตัว Action Figure เนี่ยเราก็จะสามารถเห็นได้ทุกมุมเลยนะครับ ทุกจุดเลยนะครับของตัว Action Figure เต็มๆว่าแบบ detail ตรงนี้เป็นยังไงนะครับเนี่ยตามส่วนต่างๆอวัยวะต่างๆของตัวเอเลี่ยนนะครับผมนี่ก็เป็นส่วนหัวนะครับ คือ detail แบบสมจริงมากๆเลยครับ เป็นเรียกว่าเป็น Action Figure ที่งานดีงานละเอียดมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ ต่อไปเรามาดู prop ที่มีมาให้เพิ่มเติมนะครับ อันนี้จะเป็นตัว Face Hugger นะครับผม ก็คือเป็นตัวแบบเป็นตัวอ่อนของเอเลี่ยนที่ออกมาจากไข่นะครับ ก็จะเป็นเป็นตัวนี้ออกมานะครับ ที่จะไปเกาะหน้าคนนะครับ แล้วก็มีการไปผสมกับ ดี เอ็น เอ ของตัวนี้กับของคนนะครับทำให้เกิดเอเลี่ยนเป็นตัว Xenomorph ตัวนี้ขึ้นมานะครับผม นี่คือตัวต้นกำเนิดนะครับผมก็เรียกว่าเป็น Face Hugger นะครับ ด้านใต้ก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ขาต่างๆแบบนี้ครับ ตรงส่วนหางนะครับ ก็จะสามารถดัดดัดได้นะครับ ประมาณนึงนะครับ ผมก็ไม่อยากไปดัดเยอะมากกลัวว่าจะหักเอานะครับ แต่ก็ตรงช่วงนี้นะครับ ช่วงโคนโคนหางสามารถที่จะดัดได้ แล้วก็ตรงปลายหางตรงนี้จะเป็นส่วนที่เป็นพลาสติกอ่อนนะครับ จะดัดไม่ได้ครับ ก็คือมันจะไม่ไม่ค้างตามที่เราดัดไปนะครับ มันจะกลับมาเป็นตรงๆเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้ครับ นี่คือตัว Face Hugger นะครับ ตัวต่อมานะครับ อันนี้เรียกว่าเป็น Chest Burster นะครับ ที่เป็นตัวที่ Face Hugger เนี่ยเข้าไปแบบเหมือนไปวางไข่นะ เหมือนไปผสม ดี เอ็น เอ ของ Face Hugger เนี่ยกับ ดี เอ็น เอ ของคน แล้วก็จะเป็นเกิดเป็นตัวนี้อยู่ข้างในตัวคนนะครับ ที่พุ่งทะลุออกมาจากอกนะครับ แหวกอกมาเลยก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวอ่อนของ Xenomorph เป็นร่างแบบนี้นะครับผม ตรงหางนี่ก็จะสามารถดัดได้อยู่เหมือนกันนะครับ ช่วงโคนๆหางแบบนี้ดัดได้ประมาณนึงครับผม อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนของบริเวณหน้าผากของ Xenomorph นะครับ ที่เป็นแบบ ไม่ได้เป็นรอยแตกเหมือนกับที่ติดอยู่ที่ตัวนะครับ เป็นแบบเรียบๆปกติธรรมดาแบบนี้นะครับ ก็ไว้เปลี่ยนที่ส่วนหน้าผากของ Xenomorph ครับ แล้วก็จะมีชิ้นส่วนมือเปลี่ยนมาให้อีกหลายคู่เลยนะครับ อันนี้คู่แรกจะเป็นแบบนี้ครับผม แต่ตรงนิ้วจะขยับไม่ได้นะครับ จะขยับได้เฉพาะตรงส่วน ส่วนข้อมือแบบนี้ครับ ส่วนโคนข้อมือแบบนี้ครับผมที่เป็น จุดข้อต่อให้ไปเสียบกับที่แขนนะครับ แล้วก็จะขยับตรงนี้แบบขึ้นลงนะครับ แต่ว่า ตรงนิ้วต่างๆไม่สามารถขยับได้นะครับ อันนี้มืออีกคู่หนึ่งครับผมเป็นแบบนี้นะครับ จะคล้ายๆกันนะครับ อันนี้ผมอาจจะจับยกตัวอย่างจับคู่มือมาผิดผิดคู่กันนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีมือให้เปลี่ยนเนี่ยทั้งข้างซ้ายข้างขวานะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนแบบเป็นมือข้างขวาทั้งสองข้างเลยเนาะ เป็นแบบนี้นะครับ คู่ต่อมานะครับ อันนี้ผมก็น่าจะหยิบเป็นแบบมือข้างซ้ายทั้งสองข้างมาเลยนะครับ เป็นแบบนี้ครับ จะมีลักษณะแบบการกางนิ้วการงอนิ้วที่แตกต่างกันนะครับ เพราะว่านิ้วไม่มีข้อต่อไม่มีจุดขยับนะครับ ก็เลยมีมือเปลี่ยนที่แบบ รูปร่างลักษณะของนิ้วแตกต่างกันออกไปมาให้เปลี่ยนเยอะเลยครับ อันนี้ก็อีกคู่หนึ่งนะครับ อันนี้ข้างขวา อันนี้ข้างซ้ายนะครับ ก็จะมีแบบเป็นนิ้วที่พับเข้ามาข้างในด้วยแบบนี้นิ้วหนึ่งนะครับสำหรับ มือคู่นี้ครับ มือคู่สุดท้ายครับ อันนี้เป็นลักษณะเหมือนแบบ เหมือนงอมือขึ้นมาแบบนี้เป็นลักษณะอาจจะเป็นท่าคลานนะครับ อาจจะไว้โพสทำท่าคลานที่แบบมือ นิ้วจะงอแบบนี้นะครับ ไว้แบบ เกาะทำท่าคลานที่พื้นประมาณแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวสแตนตัวฐานพลาสติกใสแบบนี้มาให้นะครับผม อันนี้นะครับ เผื่อเอาไว้น่าจะไว้ประคองหางครับ ส่วนหาง แบบนี้ครับ มาดูจุดขยับกันนะครับผม ส่วนหัวก็จะ ก้มขยับมาด้านหน้าได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ เงยหน้าขึ้น ได้ตามลักษณะแบบนี้ครับผม หัน หันซ้ายหันขวา อ๋อ หันได้เยอะนะครับ นี่ประมาณแบบนี้นะครับ แต่ว่าตรงข้อต่อตรงนี้มันเป็นส่วนคอนะ มันก็อาจจะแบบ ดูเกินเกินมาดูไม่หันไปตามที่ ตัวหน้าหันไปด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ ตรงคอตรงนี้ผมรู้สึกว่าจะหมุนไม่ได้นะครับ พยายามแล้วแต่แบบเหมือนนิดหน่อย ไม่อยากขยับเยอะมาก เดี๋ยวมันหักเอานะครับ ก้มคอเงยคอก็ ดูไม่ค่อยขยับได้เท่าไหร่นะครับ จะเป็นขยับจะส่วนหัวตรงนี้ครับผม แล้วก็ที่ปากนะครับ นี่ก็จะอ้าได้แบบนี้ครับ นี่เลย โอ้โห สมจริงมากๆครับ มีแบบ เป็นน้ำลายเนาะ ที่ อยู่ตาม ปากแบบนี้นะครับ ขากรรไกรแบบนี้ครับ สังเกตดีๆในปากจะมีตรงนี้ด้วยนะครับที่เป็นแบบ เป็นเขี้ยวเป็นฟันอันเล็กๆที่ในหนังเขาจะสามารถยื่นออกมาได้นะครับ อันนี้นะครับ แต่ว่าที่ตัว Action Figure นี้ผมไม่แน่ใจว่าสามารถที่จะแบบดึงออกมาหน่อยได้ด้วยไหมนะครับ เหมือนในหนังนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าจะทำยังไงก็เห็นอยู่แค่ประมาณลักษณะแบบนี้นะครับ อยู่ข้างใน แขนนะครับ ก็ขยับกางขึ้นมาได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุนได้รอบครับผม ข้อต่อตรงแขนนะครับ ก็พับเข้ามา นี่ได้เท่านี้เลยนะครับ ตรงข้อมือครับผมก็จะงอ งอขึ้นงอลงลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็มือก็จะหมุนได้รอบครับ ที่ตัวนะครับก็จะหมุนได้นะครับ มีข้อต่อตรงช่วงใต้อกแบบนี้นะครับ ให้หมุนหันซ้ายขวาได้แบบนี้นะครับ แต่ว่าจะก้ม ก้มมาข้างหน้าหรือเงยแอนไปข้างหลังเนี่ยไม่ไม่ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับ ตรงขาครับผมก็จะอ้าออกได้ประมาณนี้เนาะ หุบเข้ามาได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ยกขาขึ้นนะครับ ก็คือถือว่ายกได้สูงนะครับ ไปข้างหลังก็ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เข่าครับผม ก็เหยียดได้เท่านี้นะครับ ถ้าพับเข้ามาก็จะสุดที่ประมาณองศานี้ครับ ที่บริเวณเท้านะครับ ตรงนี้จะหมุนแบบหันออก หันเข้า ได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงปลายเท้าก็จะเหยียดเหยียดลงได้แบบนี้ครับ ถ้าหักขึ้นก็คือจะได้แค่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าจะสุดตรงตัวดีไซน์เขาเป็นแบบนี้แล้วครับสำหรับหางนะครับ สามารถที่จะดัดได้นะครับผมก็คือเหมือนเป็นแบบลวดใส่อยู่ข้างในนะครับ ก็จะพอให้ดัดได้ประมาณนึงแบบนี้นะครับ ตรงส่วนหน้าผากตรงนี้นะครับ ที่สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ ก็คือหยิบออกมาได้แบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะมีเป็นแบบเป็นแกนนะครับ แล้วก็จะมีรูอยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับ ให้ไว้เสียบเข้าไปนะครับ ก็ให้ดูหน้าตาของ Alien Xenomorph นะครับ แบบที่เป็นเห็นกะโหลกอยู่ข้างในแบบนี้เลยนะครับ ดีไซน์เป็นแบบนี้ครับผม แล้วก็เอาตรงส่วนหน้าผากอันที่เรียบๆนะครับ มาเสียบใส่แทนกันได้แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่แบบไม่ได้มีรอยแตกรอยแยกตรงหน้าผากแบบนี้นะครับ มือถ้าจะเปลี่ยนนะครับก็ดึงออกมาได้แบบนี้เลยนะครับ ก็จะ เป็นแกนกับเป็น รูนะครับที่ ไว้เสียบกับแกนข้อมือนะครับแล้วก็เอามือที่เราอยากจะเปลี่ยนนะครับอันใหม่ก็มาเสียบเข้าไป ก็เสียบต่อกันเข้าได้แบบนี้เลยนะครับ วัดส่วนสูงในระดับสายตาที่ผมเห็นนะครับส่วนสูงได้ประมาณ ยี่สิบห้าเซนติเมตรครึ่งครับ ลองเปรียบเทียบขนาดกับ Action Figure จากหนัง Jurassic World นะครับ ทั้งสองตัวนี้เป็นงานจากค่าย Mattel นะครับในลายของ Hammond Collection นะครับ ทางด้านซ้ายคือ Indoraptor ครับผม ทางด้านขวา Raptor Blue ครับ ลองเปรียบเทียบขนาดกับ Action Figure จากหนังสยองขวัญเรื่องอื่นๆนะครับผม ทั้งสองตัวนี้เป็นงานจากค่าย NECA ครับ ทางด้านซ้าย Valak จากหนังเรื่อง The Nun ครับผม ทางด้านขวา Pennywise จากหนังเรื่อง It ครับลองเปรียบเทียบขนาดกับ Action Figure จากหนัง Star Wars นะครับ ทั้งสองตัวนี้เป็นงานจากลาย เอส เอส Figure Art ของค่าย Bandai นะครับผม ทางด้านซ้าย Obi-Wan Kenobi ครับผม ทางด้านขวา Qui-Gon Jinn ครับ ลองเปรียบเทียบขนาดกับ Action Figure ของ Superhero ค่าย ดี ซี ในเวอร์ชันภาพยนตร์นะครับ ทั้งสองตัวนี้เป็นงานจาก Mafex ครับผม ทางด้านซ้าย Shazam ครับ ทางด้านขวา Aquaman ครับ ลองเปรียบเทียบขนาดกับ Action Figure จากลาย Marvel Legends Series ของค่าย Hasbro นะครับ ทางด้านซ้าย Deadpool ครับผม ทางด้านขวา Wolverine ครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ด้วยครับผมขอฝากไลค์แชร์และ Subscribe ช่อง Kampanat Ton เพื่อไม่พลาดคลิปคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้วเจอกันครับ